ครับผมสวัสดีครับก็มาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะนำเสนอในเรื่องของการทำ saddle กีตาร์โปร่งนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับผม สิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะฮะก็คือการวัด ในส่วนของความเรียบ ของตัว saddle นะครับซึ่งจริงเราเราต้องมีการตั้งหน้าของ saddle เนี่ย ให้ได้ระนาบก่อนหนึ่งหน้านะครับก็โดยผมจะเลือกหน้าด้านข้างนะฮะตัวไม้บรรทัดเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าไม้บรรทัดขนานนะครับผมซึ่งทางร้าน Siam Luthier ของเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับตรงนั้นมันก็จะเป็นไม้บรรทัดที่มีความตรงมากนะครับสามารถใช้เป็น ตัวอ้างอิงได้นะครับจากนั้นก็เราก็จะมาวาดดินสออย่างที่ผมทำอยู่เนี่ยนะฮะ จากนั้นเราก็เริ่มทำการที่จะขัดนะครับผม ตัวของ ตัว saddle นะฮะ ก็ทำการขัดไปเรื่อยๆนะครับจน รอยดินสอมันหายไปนะครับ แล้วก็ให้มันได้ระนาบนะระหว่างที่เราขัดนี่เราก็หมั่นตรวจสอบนะครับโดยใช้ตัวไม้บรรทัดขนานเนี่ยดู ส่องเทียบกับแสงว่าเออตอนนี้มันมันใช้ได้หรือยังนะครับมันเรียบทั้งหน้าหรือยังเพราะว่าการตั้งหน้า เอ่อ เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเราต้องตั้งหน้าให้มันเรียบก่อนหนึ่งด้านนะครับเพื่อที่จะ ไปไปตั้งหน้าอื่นๆหรือว่าตั้งตัวฉากซึ่งเราจะทำในหน้าต่อๆไปนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะว่าตัวของรอยดินสอที่เราขีดไว้เนี่ยเออมันหายหมดแล้วนะครับแล้วเราก็เช็คกับตัวไม้บรรทัดขนานแล้วว่าโอเคมันได้ความเรียบผิวนะครับตรงนี้มันก็จะเสร็จสิ้นนะครับในกระบวนการตั้งหน้าหนึ่งหน้านะครับ ครับผมต่อไปก็จะเป็นกระบวนการที่เราจะ หาความหนาของตัว saddle นะครับจริงๆเราสามารถวัดในตัวของร่อง saddle เดิมก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมเลือกที่จะวัดจากตัว saddle ตัวเก่านะครับเพราะว่า เรามี saddle ตัวเก่าอยู่แล้วแล้วมันก็ฟิตพอดีนะครับก็ใช้วัดความหนาจาก saddle ตัวเก่าได้เลยนะครับผม ครับจากนั้นเราก็ ทำการขัดนะครับให้ได้ความหนาโดยขัดอีกอีกหน้าหนึ่งนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ทำวิธีการเหมือนเดิมนะครับผมผมก็เอาดินสอแรงเงานะครับ ตัวของ saddle อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ฝั่งตรงข้ามที่เราตั้งระนาบไปแล้วนะจากนั้นเราก็เริ่มต้นทำการขัดได้เลยนะครับผมซึ่งการขัดตรงนี้เนี่ยนอกจาก ผิวที่เราต้องการให้มันเรียบแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของความขนานนะครับความขนานเนี่ยเราสามารถวัดได้โดยใช้เวอร์เนียร์นะครับวัด ความหนานะฮะหัวกลางท้ายดูว่าความหนาเนี่ยมันหนาเท่ากันหรือเปล่าถ้ามันหนาไม่เท่ากันนั่นหมายถึงว่าผิวสองฝั่งมันไม่ขนานกันนะครับอันนี้ก็จะขยับมาจากหน้าที่แล้วเพราะหน้าที่แล้วเราเอาแค่เรียบใช่ไหมฮะตอนนี้เราต้องเอาขนาดให้มันเท่ากันด้วยครับผม เมื่อเราได้ขนาดความหนาของ saddle เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นในเรื่องของความยาวนะฮะอันนี้ผมก็วัดความยาวตัว saddle เดิมนะครับ แล้วก็นำไปตัดนะครับ ก็คือนำตัว saddle ที่เรา ขัดความหนาได้เมื่อกี้นำไปตัดนะครับ การตัดก็ได้ใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยที่เป็น เลื่อยฟันละเอียดแล้วก็คองแคบนะครับ ก็จะ เป็นเลื่อยของร้าน Siam Luthiers ก็ได้นะครับ ได้ใช้ได้ทุกตัวทุกตัวเลยนะครับ สามารถตัดกระดูกได้หมดนะครับผม เสร็จแล้วเราก็นำมา ฝนนะครับ ด้านหัวท้ายให้มันมนนะครับผม แล้วก็ไม่ไม่มีตัวความคมอยู่นะครับ แล้วก็ฝน ทั้งด้านหัวด้านท้ายครับผม เมื่อได้ขนาดใกล้เคียงแล้วนะครับ เราก็ นำตัว saddle เนี่ยไปลองใส่ในร่องสล็อตดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้เราก็สามารถที่จะเอาออกมาแล้วก็มาขัดแต่งเพิ่มเติมทั้งในส่วนของความหนาแล้วก็ความยาวนะครับผม ครับผมวิธีการเช็คว่าตัวของ saddle ได้ขนาดหรือยังนะครับ ก็คือเราเราให้เราลองใช้มือเปล่าเนี่ยนะครับ ดึง saddle ขึ้นมานะ จะเห็นว่าเราสามารถดึง saddle ออกมาได้เนี่ยด้วยด้วยมือเปล่านะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเราพลิกกีตาร์แบบนี้นะฮะ saddle มันก็ต้องไม่หลวมจนมันตกลงมานะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเช็คว่า saddle ที่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันใช้ได้ขนาดหรือยังนะฮะให้เช็คแบบนี้ครับ หลังจากที่ saddle ของเราได้ขนาดแล้วนะฮะก็ให้เราใช้ตัวฟุตเหล็กนะครับผม ขนาดที่ยาวพอสมควรเนี่ยวางพาดนะครับ ตั้งแต่ ตัว nut นะครับบนร่องสายหกนะฮะ พาดมาให้มันชนกับตัว saddle เลยนะครับ เพื่อที่เราจะทำการกำหนดความสูงของ saddle นะครับผม ครับซึ่งการกำหนดความสูงเนี่ยนะฮะเราก็จะใช้ตัว String Action Gauge นะครับเพื่อช่วยในการกำหนดความสูง ที่เราต้องการนะครับผม ซึ่งการกำหนดความสูงเนี่ยนะครับผมให้เรากำหนด ให้มันต่ำกว่าความสูงที่เราต้องการสักเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการความสูงที่เฟสสิบสอง เช่น สองมิลครึ่งอย่างเงี้ยให้เรากำหนดไว้ประมาณสักสองมิลก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราขึ้นสายเนี่ยตัวของหัวกีตาร์เนี่ยมันจะกระดกขึ้นมาอีกนิดนึงทำให้ action เราสูงกว่าปกตินะครับ เพราะนั้นให้เผื่อไว้เบื้องต้นนะฮะประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลจะดีที่สุดนะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เราทำการ mark ตำแหน่งนะครับของตัว saddle นะครับด้านใต้ของตัวไม้บรรทัดครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการหาตัว radius ของคอนะครับผม ซึ่ง radius ของกีตาร์โปร่งโดยทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ สิบหก นะครับ แต่สำหรับกีตาร์ตัวนี้เนี่ยผมลองเช็คดูแล้วนะครับอออยู่ที่ สิบสอง นะครับผม ดังนั้นก็เราควรจะเช็คทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการสร้าง saddle นะครับ ควรเช็ค radius radius คอทุกครั้งครับ ครับเมื่อเรารู้ตัวของ radius นะครับ แล้วเราก็ mark ตำแหน่ง บน nut โดยใช้ฟุตเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาลากเส้นตัวเส้นโค้งของ ตัว saddle นะครับ วิธีการก็อย่างที่เห็นตอนนี้เลยนะฮะเราก็ ใช้ radius gauge เนี่ยวางทาบ radius ทั้ง วางวางทาบไปบนจุดที่เรา mark ทั้งฝั่งสายหกแล้วก็สายหนึ่งนะฮะจากนั้นเราก็ขีดเส้นนะครับเราก็จะได้เส้นเป็นเส้นที่เราจะต้องทำตัวของ radius ของ saddle ให้ให้ถึงเส้นนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเริ่มต้นทำการขัดนะครับก็ พยายามทำการขัดแล้วก็ตรวจเช็คกับตัวเส้น guideline ที่เราวาดไว้นะครับแล้วก็ตรวจเช็คกับตัวของ radius gauge ด้วยนะครับว่า ตัว curve ที่เราเรา ขัดอยู่ตอนนี้นะครับมันได้ตัว radius หรือยังนะครับผม จากภาพเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าการขัดของเราเนี่ยเข้าใกล้ตัวเส้น ที่เราวาดไว้มากแล้วนะครับก็ให้เรา recheck นะครับผมตัวด้วย radius gauge ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันมันมันได้ระยะแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำอีกหน้าหนึ่งนะครับที่เหลือนะครับผมอีกหน้าหนึ่งนั่นก็คือหน้าที่จะต้องฝังลงไปในตัว saddle นะครับซึ่งหน้านี้เป็น หน้าที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่า ถ้าหน้านี้มันเอียงหรือมันไม่ได้ฉากเนี่ยมันจะทำให้การส่งผ่านการสั่นสะเทือนของสายเนี่ย มันไปถึงตัวของ ตัว bridge ได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับก็คือตัวฉากที่มีความละเอียดสูงนะครับผมในการวัด หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าขอบฝั่งไหนของตัว saddle เนี่ยมันมันไม่ได้ฉากนะครับให้เราทำการ เริ่มต้นขัดนะครับอันนี้ผมก็ประยุกต์ใช้ตัวฉากตัวเมื่อกี้นะฮะอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออผมใช้ตัวขอบของฉากเนี่ยเป็น เป็นเหมือนเป็นรั้วนะครับเพื่อที่จะตั้ง ทำให้การขัดบริเวณด้านใต้ของ saddle เนี่ยมันเกิดความฉากนะครับผม ก็ให้ประกบนะฮะแล้วก็ให้เอามือเนี่ยดันด้านข้างของตัวตัวฉากนะครับแล้วก็แล้วก็ขัดทำการเริ่มขัดไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็น ขั้นตอนสำหรับคนที่ต้องการทำ saddle ให้เป็น saddle แบบ compensate นะครับก็คือ มีจุดปล่อยสายที่แตกต่างกันในแต่ละสายนะครับผมเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยผมก็ใช้สายกีตาร์สายหนึ่งนะครับผม สอดเข้าไปใต้ saddle นะครับเพื่อที่จะกำหนดจุดปล่อยสายของ saddle นะครับตัวนี้ผมก็กำลังทำอยู่กับสายหกนะครับวิธีการก็คือ เราก็ set intonation แบบปกติแล้วก็ค่อยๆขยับสายหนึ่งตัวนี้นะฮะที่ผมสอดลองใต้สายหกไว้เนี่ยค่อยๆขยับไปทีละ น้อยทีละน้อยนะครับแล้วก็ลองเช็ค intonation ดูว่าจุดปล่อยสายจุดไหนเนี่ยมันให้ ตัวของ intonation ที่เที่ยงตรงที่สุดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นจุดปล่อยสายที่ได้จากการวัดโดยใช้สายสอดเข้าไปข้างใต้นะครับผมผมก็จะ mark ไว้แต่ละจุดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำตัวจุดปล่อยสายกัน สำหรับตัวการทำจุดปล่อยสายเนี่ยนะครับผมก็ให้ใช้ตัวของ ปากกาจับนะฮะหรือจะเป็น clamp ก็ได้นะครับผมก็ มันจะช่วยทำให้การทำงานเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมก็ใช้เป็นตัวแคม clamp นะครับผม ในการจับนะฮะ เพื่อที่จะทำให้อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันอิสระเพราะว่าเราจะสามารถทำ องศาตะไบนะครับอย่างที่ผมทำเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้องศาตะไบเนี่ยมันมันเอียงได้มากกว่าการจับบนปากกาปกตินะครับผม ก็ให้เราตะไบไปเรื่อยๆนะครับจนได้องศา ที่มันสวยงามนะครับแล้วก็มีความกลมกลืนนะครับเป็นเส้น โค้งนะฮะแล้วก็ได้จุดปล่อยสายตามที่เราต้องการครับผม ครับอันนี้ก็เราตะไบมาจนมันใกล้เคียงกับ ตัว ตำแหน่งจุดปล่อยสายที่เราต้องการแล้วนะครับผม ก็ให้เราใช้กระดาษทรายนะครับในการขัดเพื่อจะลบรอยของตะไบนะครับผมแล้วก็อาจจะไล่เริ่มจากสักเบอร์สี่ร้อยอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็พยายามเช็ดขัด ให้มัน มีความกลมกลืนกันนะครับผมอาจจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจบสักเบอร์แปดร้อยก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่ต้องการให้ saddle มันเงามากแต่สำหรับคนที่ต้องการให้ saddle ดูเงางามเนี่ยเราอาจจะไล่ไปถึงเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน อะไรได้เลยนะครับผม จากนั้นเราก็นำไปใส่ในตัวกีตาร์นะครับผมแล้วก็ลองเช็คดูในเรื่องของตัว action นะครับ ว่ามันได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมถ้ามันไม่ได้ก็ให้ถอดออกมาแล้วก็เอามาแก้ไขนะครับผม จะเป็นการขัดด้านล่างก็ได้นะครับหรือจะ ขัดด้านบนก็ได้นะครับแต่ขัดด้านบนต้องระวังนิดนึงในเรื่องของจุดปล่อยสายนะครับผมว่ามันจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปล่านะครับก็ตัวนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Saddle นะครับผมขอบคุณมากครับ